วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำบั๊กปั๊มเงินที่โคตรโกงที่สุดใน map Dead Rails นั่นก็คือบั๊กเสกยูนิคอร์นไม่จำกัดจะทำอย่างไรมารับชมกันเลยครับ สำหรับใครสนใจ game pass ใน map Blox Fruits หรือ game pass ใน map Fisch อย่าลืมครับ VC Shop มีบริการ game pass ใน map ต่างๆ ใครสนใจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับผมไปตามหาบั๊กใหม่มาให้ท่านผู้ชมอีกแล้วครับพอดีนะฮะเมื่อคืนนี้ไปเลื่อนดู TikTok นะฮะช่องต่างชาติ และบังเอิญไปเจอบั๊กนี้ครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรเกรียนนะฮะต้องบอกว่าอัปเดตทีนึงเนี่ยบั๊กใหม่จะโผล่มาทีละครั้งครับบั๊กนั้นก็คือบั๊กเสกยูนิคอร์นครับผมเราสามารถเสกยูนิคอร์นได้ไม่จำกัดเลยนะฮะแต่เราต้องใช้ของ2สิ่งครับซึ่งของ2สิ่งนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยครับ บอกเลยว่าต้องมันแน่ๆถ้าเกิดว่าบั๊กนี้ทำได้จริงนะฮะ ไปดูกันเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าโชคดีมากครับเราขับรถไฟออกมายังไม่ถึง10,000 เมตรเลยนะฮะเรามาเจอหมู่บ้านเมืองแล้วครับโอเคสิ่งที่เราต้องใช้นะฮะในการทำสูตรนี้ครับเราต้องใช้หน้ากากหยกนะฮะไปเอากัน โอ้โหจะถึง safe zone อยู่แล้วอ่ะมาไปลุยเก็บหน้ากากหยกกันดีกว่าครับ โอเคมาเราได้หน้ากากแล้วครับ วางปั๊บเก็บหน้ากากมา เก็บแผ่นศิลาเดี๋ยวไปเอาดาบหยกต่อนะครับ มา แผ่นศิลา ปึ๊บ วาง วาง ปึ๊บ วางโอเค เก็บดาบหยกขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็ย้ายมาแทนโทมาฮอคเลยโอเคเก็บเงินแดง เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะฮะเราก็ต้องไปตามหายูนิคอร์นครับชิวๆละเพราะว่าได้หน้ากากหยกมาแล้วนะฮะต่อไปก็แค่หายูนิคอร์นให้เจอครับน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะยาก <laughs> โอเคต้องไปหาดูครับเสียงผมอาจจะแหบหน่อยนะท่านผู้ชมครับเพิ่งตื่นนอนมาอัดคลิปนะฮะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามหายูนิคอร์นกันเลย let's go เอาละและตอนนี้เราก็เจอยูนิคอร์นแล้วครับแต่ว่ายูนิคอร์นเนี่ยมันอยู่กับคาวบอยนะครับเพราะงั้นแล้วก็ต้อง ปึ้งปึ้ง ปึ้งเรียบร้อยเก็บมายูนิคอร์นลูกพ่อได้เวลาที่แกจะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของบลักด้วยนะส่วนหนึ่งของบัคนี้แล้วนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราเข้า safe zone ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำบัคปั๊มยูนิคอร์นกันครับผมเอ้ยเสกยูนิคอร์นสินะฮะเราจะปั๊มมาเยอะๆเลยมาดูกันสิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับปะเข้า safe zone กัน มาครับได้เวลาทำบั๊กนี้แล้วฮะแล้วมันจะทำได้จริงหรือเปล่าอันดับแรกต้องมีหน้ากากเนาะอันดับต่อมาต้องมีศพของยูนิคอร์นเพราะงั้นแล้วเราต้องยิงน้อน ยิงน้อน ป้างโอเคยิงน้อนแล้วต่อมาก็ จงตื่น ว้าวได้จริงว่ะ ว้าวสบายแล้ว ปึ๊บ โอ้ปั๊มไม่ได้แล้วอ่ะโอเคต่อมาเก็บหน้ากากเข้าตัวก่อนนะครับ และก็เอาออกมา และปั๊มใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเอาไปติดที่รถไฟก่อนท่านผู้ชมครับ <laughs> เหี้ยสบายแล้วกูงานนี้รวย รวยและ ผมบอกเลย ผมจะติดให้ทั่วรถเลยให้เป็นรถยูนิคอร์นเลย
Wow.
<laughs> มาเก็บ แล้วก็ออกมาใหม่นะฮะแล้วก็วาง วู้ฮู้ แล้วก็เอาไปติด <laughs> รถไฟ <laughs> โอ้โห โคตรดี เปียง แล้วก็เก็บ แล้วก็ จับมา ติดที่รถไฟเลย โอ้ยรวยรวยผมบอกเลยเรารวยแล้วทุกคนครับเรารวยแล้ว นี่ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ท่านผู้ชมครับชิปหายแล้วฮะหน้ากากผมจมดินครับคือผมก็ปั๊มเยอะเกินไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็รีบๆทำอ่ะดูดิตอนนี้ยูนิคอร์นเต็มรถไฟแล้วฮะแล้วหน้ากากผมมันก็ดันจมลงไปข้างล่างเลยครับโอ้โห จบแล้วผมกล่าวว่าผมจะทำให้รถผมเนี่ยเต็มไปด้วยยูนิคอร์นซะหน่อยอ่ะปะโถเอ้ยโถเอ้ยกะว่าจะแต่งแบบเฮ้ยรถม้าเราแบบมีแต่ยูนิคอร์นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค สรุปว่าบั๊กนี้ได้ผลนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะลองเอาไปใช้กับบอสดูด้วยนะว่าใช้กับบอสแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสกบอสมาได้หลายตัวล่ะ จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองไปใช้กับบอสแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับอาจจะสั้นๆหน่อยนะฮะแต่ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ทริคดีๆนะฮะไปปั๊มตังกันแล้วครับบอกเลยว่าเงินจะไม่หายากอีกต่อไปนะฮะตราบใดที่เราได้หน้ากากและศพยูนิคอร์นมาครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบบั๊กที่ผมหามาให้แบบนี้อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะทำให้มันเต็มรถไฟนะแต่น่าเสียดายครับดันไปทำหน้ากากบั๊กนะฮะตกไปใต้บ้านนะเพราะงั้นแล้วถ้าจะทำเนี่ยแนะนำให้ทำบนรถไฟนะฮะหรือไม่ก็ทำในจุดไหนก็ได้ที่มันไม่มีโอกาสที่จะทำให้หน้ากากเนี่ยบั๊กจมดินนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ